อุ้ยไม่ไหวแล้ว
จอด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  เป็นอะไรครับนี่เป็นอะไร
ว้าไม่ไหวแล้วค่ะ
เป็นอะไรครับ
ปวดท้อง
ปวดท้อง ห้องน้ำโรงเรียนอยู่มีห้องน้ำโรงเรียนเหรอเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ขออนุญาตค่ะ
ครับ
ว้า ห้องน้ำสะอาดดีจังเลย โรงเรียนอะไรเนี่ย อ่ะหนู
คะ
ทำไมห้องน้ำโรงเรียนสะอาดจังเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ก็เพราะโรงเรียนชำนิพิทยาคมของพวกเรา ฉีกทุกภาพจำเดิมๆของโรงเรียนที่คุณเคยพบเจอ เพราะพวกเราทำตามนโยบายสุขาดีมีความสุขของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ที่อยากให้โรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการมีความสะอาดสวยงาม ตามแนวทาง 5 ส สุขาของเรามีทั้งความสะอาด ความสะดวกสบาย และถูกสุขาลักษณะ
ความสะอาดในห้องน้ำของพวกเรายังมีทั้งความสะอาดตั้งแต่ชักโครกอ่างล้างมือ กระจกที่สะอาดมากๆเลยค่ะ และห้องน้ำของพวกเรายังมีกลิ่นหอม ความสะดวกห้องน้ำของพวกเรานะคะ ยังคอยซ่อมบำรุงสิ่งที่พังให้กลับมาใช้ได้ปกติ ความสบายในห้องน้ำของพวกเรานะคะ ยังมีทิชชู่ฟรีและน้ำยาล้างมือให้ใช้ฟรีด้วยนะคะ สุขลักษณะดูแลบรรยากาศห้องน้ำให้น่าใช้มากกว่าเดิม ความสวยงามสไตล์โรงเรียน ประจำชุมชนหรือแบบบ้านๆเลยค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะ ห้องน้ำของโรงเรียนเรา น่าเข้าใช่ไหมล่ะคะ
นักเรียนและบุคลากรของโรงเรียนทุกท่านสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ด้วยนะคะ